อ่าวันนี้เรามีธุรกิจหนึ่งธุรกิจ มาให้ดูกันนะคะ ที่ตอนนี้ทุกคนเขากำลังเหมือนแบบฮิตเนาะฮิตธุรกิจนี้กันมากเลยก็คือ ธุรกิจร้านกาแฟนั่นเอง วันนี้เราก็มีหนึ่งร้านตัวอย่างมาให้ดูอันนี้เป็นธุรกิจเหมือนแบบ เรามีที่อยู่ในบ้านเราแบบนี้ใช่ไหมก็แบบว่า สามารถเปิดได้เลยโดยเราจะไม่เสียค่าเช่าที่ อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆร้านกาแฟเราแพนกล้องไปดู วันนี้รู้สึกจะถ่ายเย็นไปหน่อยนะกลางวันตากล้องไม่ว่างนะเราก็เลยต้องมาถ่ายตอนเย็นนะตอนเนี้ยมันก็จะแสงมันก็จะแบบออกจะมืดนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่มองไม่เห็นหน้ากล้องเนอะ ไม่รู้บังไฟหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในร้านกาแฟกันดีกว่า ไปค่ะ อันนี้บรรยากาศร้านกาแฟเจ้าของร้านอยู่ไหน เจ้าของร้านไม่อยู่ยึดร้านเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง ที่ลงทุนเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อันนี้
ทำเป็นเหรือเข้าไปอะ
ทำไม่เป็นหรอก เอานี่ใส่น้ำแล้วนี่
อืม
ใช่ไหม
เอานั่นน่ะใส่เอากล้วยน่ะ
นะ เดี๋ยวก่อน มีแมลงตกลงไป เอามันขึ้นมาก่อน
เปิดไฟ เอากล้วยใส่ลงไปน่ะนะ bucket น่ะ
อันนี้นี่อันนี้เครื่องชง โมก้าพอตเนอะ มันชงได้ทั้งชาและกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่ หันไม่ถูกแล้วไม่เห็นผู้หญิง
อันนี้นะ
นั่นไงเอาไอ้นั่นน่ะใส่นะไอ้นั่นน่ะ bucket นั่นน่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ใส่วางไปเลยปุ๊บ
ปึ๊บ
แล้วก็เอาไอ้สีขาวหมุน หมุนให้แน่นเลย
บอกว่าอยากเห็นครับเอาหันเข้ากล้องหน่อยที่ไม่อยากเห็นนะ
เอาหมุนให้แน่นนะหมุนให้ตรงนะอย่าให้ปีนเกลียวนะ
เราจะไม่ปีนเกลียวใคร
มันปีนไปเออนั่นนะหมุนให้แน่นแน่นเลยหมุนไปแน่น แน่น
แป๊บ
แน่นอีกแน่นอีก แน่นอีก อ่าพอ
โอเคไหม
แล้วก็วางที่เตาแรกนะที่เปิด นั่นน่ะเปิดไปแล้ว
อันนี้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้เออนี่นะเออเปิดฝาด้วย
อันนี้ เปิดฝาทิ้งไว้ รอน้ำเดือดเนาะ
ใช่นั่นแหละ
เพราะว่าถ้าไม่เปิดฝาถ้าแรงดันมามันจะพุ่งใช่ไหม
ก็แค่นั้นดิ ไม่ก่อนแล้ว
ไม่เดี๋ยวทำเลยอันเนี้ยเรียวๆเลย
โอ้ยรอนาน
ไม่นานแล้ว
เดี๋ยวเรามารอดูกาแฟ
ใช่
ได้ยินเสียง
เสียงเสียงฟูฟูตอนแรกว่าเสียงกาแฟไม่ใช่เสียงงูเห่า
งูเห่าอยู่ไหน ควันออก มาแล้วมาแล้วอ่ะ ตัวกาแฟกำลังกันออกมาแล้วนี่
นี่มาดูครีมมาดิเนี่ย สุด
เห็นไหมได้ไหมนะ อะไรเมนูเลยนะโอวัลตินชงร้อนใช่ไหม
อเมริกาโน่
นี่ครับบรรยากาศร้านร้านกาแฟ สไตล์วินเทจ นะครับนี่สไตล์วินเทจครับร้านนี้สร้างหมดไปประมาณ หลายบาทอยู่นะครับ เราตั้งใจทำมันเก่าอย่างนี้นะสไตล์นี้ ครับ มีสไตล์แคมปิ้ง มีสวนหย่อม
อันนี้ค่อยๆกันออกมา
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกสกัดเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยดูดิไหมเป็นครีมไหมไหม หอมไหมล่ะ
ไม่ค่อยครีมนะแต่เป็นฟอง
นั่นแหละมันค่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆนี่เลยเขาเรียกที่เขาเรียกว่าครีมา
ต้องลดไฟลงไหม
ไม่ต้องไม่ต้องบิดบิดไปบิดไปทางศูนย์ก็ได้ เออบิดทางศูนย์นะมันมันก็ตัดแล้ว แค่นี้มองไม่เห็น เดี๋ยว
เรียบร้อย
ยกออกยกออกแล้วยกออกมาเลย
อ๋อ
โอเค
ได้กาแฟแล้ว
เทใส่นี่เลย
เร็วๆนะครับดูสดไปเลย
เทเลย
ต้องปิดฝาไหม
ไม่ต้องแล้ว
เทแบบนี้เลยนะ
ดูกินดิสุดก็ละ
อืม
สี่ออนวางมันนู่นเลยให้มันร้อนวางนู่นเลยมา
อันนี้เหรอ
อ่า
นี่ได้แล้วนี่
นี่ครับอนาคต
อเมริกาโน่
เป็นไง
หอมมาก
สุดอะกินอะ
หอมมากเลย อเมริกาโน่ อันนี้คืออเมริกาโน่นะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครอยากหวานก็เติมไซรัปหรือว่านี่มีน้ำผึ้งด้วยอเมริกาโน่น้ำผึ้งแล้วแต่แต่คนสมัยนี้เขาชอบกินแบบอเมริกาโน่ pure นะไม่ผสมอะไรเลย โอเค ได้มาแล้วกาแฟอเมริกาโน่น้ำผึ้ง เราชิมดีกว่า ฝีมือ ฝีมือทั้งสองคนเลยฝีมือเจ้าของร้านกับ ฝีมือ เรานี่เอง ชิมก่อน อืม
ข้างบนไฟสวยนะ
ข้างบนไฟสวยเนาะใช่อ่ะ
ครับ
มาแล้วถือแล้ว
หวานน้ำผึ้ง แล้วก็เข้มกาแฟ อันนี้แหละตอบโจทย์ แล้วก็ขอปิดคลิปที่กาแฟอเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะ อ่า นี่กาแฟได้แล้ว ถ้าใครสนใจอยากจะทำกาแฟสไตล์ moka pot นี่ สามารถโทรมาตามเบอร์ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเขาคิดค่าสอนแพงหรือเปล่า อันนี้ลองโทรมาถามดู บ๊ายบาย
ตรงอะไรเรื่องกัน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องวาวาโปรดักชั่นด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชม